วันนี้นะคะแนนจะมาทำ how to แต่งหน้าลุคนี้เลย ลุคนี้คือ finish look ออกมาแล้วแต่งตามได้ง่ายๆเหมือนเดิม ซอฟต์หวานละมุนแน่นอน เริ่มด้วยการบำรุงปากด้วย CC Lip ของ Cathy Doll กลิ่นหอมมาก คือเป็นการบำรุงให้ปากชุ่มชื้น แล้วก็ปรับสีปากให้พร้อมกับการทาลิป วันนี้แนนใช้กันแดด Cica Aqua ของ Plantnery ตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นกันแดดที่คนเป็นสิวผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วแนนก็จะใช้คอนซีลเลอร์ลาการ์ดเหมือนเดิม ก็จะลงใต้ตา แล้วก็จะกลบรอยสิวนิดหน่อย แล้วก็ใช้พับจิ๋วเกลี่ยเหมือนเดิมเลย งานผิวเน้นใช้ตัวเดิมเลยก็คือรองพื้นเจ้านาง เราก็จะใช้พับพี่สาวจีนเกลี่ยเหมือนเดิม ลุควันนี้ก็คือได้งานผิวสวยฉ่ำเหมือนเดิมเลย ก่อนลงแป้งเราก็จะลงด้วย Dewy Blush ของเมลินดาเบอร์ 07 แล้วเราก็จะลงไปที่หน้าแก้มเลย อันนี้คือแนนขอบิวเพิ่มนิดนึง แล้วก็จะพาดมาที่จมูกนิดนึง แกเห็นความน่ารักปะ แล้วก็จะเซ็ตผิวด้วยแป้งฝุ่นของ Plantnery ที่แพ็กเกจดีงามมาก คือถ้าใครเคยใช้ Plantnery จะได้กลิ่นเฉพาะตัวของเขาที่เป็นกลิ่น Tea Tree Oil แบบผ่อนคลายมาก แป้งตัวนี้คือคุมมันทั้งวัน เป็นแป้งที่คนเป็นสิวใช้ได้เลย แล้วแนนก็จะเซ็ตคิ้วเหมือนเดิมด้วยกาวติดขนตา Cosluxe แล้วก็แปรงแบบใช้แล้วทิ้ง นี้แนนก็คือจะค่อยๆปัดเหมือนเดิมไม่ต้องรีบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่อยๆปัดไม่ต้องรีบ พาเลตตาวันนี้แนนใช้ 4U2 เบอร์ 09 นะคะ สวอตสีก็จะประมาณนี้เลย แนนก็จะใช้สีนี้ ลงทั่วเปลือกตาเลย เป็นสีแบบชมพูตุ่นๆ แล้วก็อย่าลืมใช้แปรงเล็กๆลงขอบตาล่างด้วย เสร็จแล้วแนนก็จะใช้ shimmer สีอ่อนกับนิ้ว ลงตั้งแต่หัวตาถึงกลางตาเลยนะ งานตาวันนี้เนี่ยจะเพิ่มลูกเล่นด้วย glitter อายไลเนอร์ของ Cosluxe แล้วคือจะบอกว่าน้องคนนี้เขาแห้งไวและติดทนมาก อาจจะต้องเกลี่ยไวนิดนึง ลงบริเวณกลางตาได้เลย เสร็จแล้วก็จะใช้แปรงเกลี่ย อันนี้คือแนนยังไม่พอใจนะแนนก็จะค่อยๆบิวไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ก็จะลงบริเวณหัวตา ถึงกลางตา ใช้แปรงเกลี่ย ที่เพิ่ม glitter กับข้างที่ยังไม่ได้เพิ่ม คือแบบตามันดูน่ารักขึ้นอะ เสร็จแล้วนางก็จะใช้สีเข้มที่สุดในพาเลตนิคาร่าเบอร์ 01 เอามาไกด์เป็นเส้นอายไลเนอร์เหมือนเดิม อายไลเนอร์วันนี้แนนใช้ของ Super Shade สี Black Level 4 นะคะ แล้วแนนก็จะใช้สี Brown Level 3 กรีดข้างล่าง ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าวันนี้แนนใช้มาสคาร่าของโรแมนตัวนี้ แนนใช้แล้วชอบมากคือหัวเขาจะเล็กแต่ว่าฟูๆแบบเนี้ย ตัวนี้ปัดง่ายและไวมาก ขนตาสวยเลย เราจะบอกว่าน้องคนนี้เขางัดขนตาล่างได้สะใจมากอะ แล้วก็จะ shading จมูกด้วย contour ของลากาดวาดสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อน แล้วก็ปลายจมูก จะใช้ตัวนี้แหละเก็บกรอบหน้านิดนึง ค่อยๆเกลี่ยวนๆไป งานคิ้ววันนี้แนนจะใช้ Browit Multiverse เบอร์ 1 กับแปรงที่ให้มาในตลับเลย ลุคนี้คือแนนจะวาดหางยาวนิดนึงนะ หัวคิ้วเราก็จะตั้งหัวแปรงเหมือนเดิม แปรงที่เขาให้มาในตลับก็คือสามารถใช้ได้จริงอะสามารถใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ดีมากด้วย แก้มวันนี้แนนจะใช้ blush Romance เบอร์ 02 เหมือนเดิมเลย ลุคนี้แนนจะปัดเน้นบริเวณหน้าแก้มนะ เป็น feel สดใสแอ๊บเด็ก แล้วก็จมูกนิดนึง ปัดไฮไลท์ด้วยไฮไลท์ตัวดีตัวเดิม Wet n Wild ค่ะ ลิปวันนี้แนนใช้ 2 ตัวนี้ค่ะของ Beauty Lab เบอร์ 01 แล้วก็ของ Romance เบอร์ 25 อันนี้คือแบบเป็นสีนูดที่น่ารักมาก อันนี้คือจะเป็นสีนูดแบบนูดเลย ตัวนี้ทาแล้วจะเป็น finish matte แต่แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักปากอะสามารถเม้มได้ แล้วก็ทาลิปโรแมนข้างใน แล้วก็จะเพิ่มความน่ารักด้วยการทากระจับปาก ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็ใช้นิ้วเกลี่ย แกฉันเกือบลืมไฮไลท์หัวตา ขอเพิ่มลูกเล่นให้ลุคนี้ด้วยการเอา glitter eyeliner มาทาตรงนี้ เป็นไฮไลท์จมูก แล้วก็เกลี่ยนิดนึง แกวิน่ารักมาก finish look ค่ะทุกคนจะบอกว่าลุคนี้เป็นอีกลุคที่แต่งตามได้ง่ายมากๆ เน้นใช้โทนสีชมพูตุ่นนูดคือแบบหยิบมาใช้ได้ง่าย เป็นลุคที่จะแต่งไปไหนก็ได้ไปเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืนคือได้หมดเลย สวย สวยจริง สวยติดทนนานทั้งวัน เจอกันลุคต่อไปค่ะ